ที่เห็นในภาพนี่เป็นพัดลมฮาตาริหน้า18นะครับ คือส่วนมากพัดลมหน้า18เนี่ยผมมักสิเอามาไว้เก็บไว้นะครับ เพราะมันใหญ่ดีแล้วก็เวลาเป่ามันก็แห้งดีครับหน้าร้อนนี่ก็คือเย็นสบายดีนะครับ แต่ว่าปัญหานี่ก็คือว่าพัดลมรุ่นนี้มันจะมีลูกปืนข้อนะครับอยู่ตรงนี้นะครับ เวลาเราถอดเปลี่ยนหัวหรือหยังก็ตามนะมันมักสิเด่นเสียดีดีนะครับ เพราะมันก็ทำให้งกหน้ามัน เวลาเลื่อนสิมันก็เลื่อนนะครับ มันจะเป็นตัวล็อกไอ้หน้าของมัน เวลาเราสิไปซ้ายไปขวานะครับ มันเป็นลูกปืนน้อยๆหายากๆครับ หาซื้อใน Lazada Shopee ก็บ่มี ก็เลยตัวนี้แหละปัญหาเสียดี ผมตัวเครื่องนี้ผมเก็บไว้ตั้งโดนนะครับ เพราะว่ามันนั่นบ่มีแค่ลูกปืนตัวนี้ล่ะ ผมสะสมไว้พวกหัวทุ่นหัวชุดโครงดีๆไว้ แต่ว่าขาดอยู่หม้องเดียวล่ะ อันใดมาก็เป็นคือกันนะครับ ก็เลยมาเว้าสู่กันฟังนะครับเนาะว่าพัดลมรุ่นนี้มันมีปัญหาแบบนี้ล่ะนะครับ ตัวลูกปืนตัวนี้ล่ะ